ผมมีแนวคิดหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะบอกนะครับผมก็คือว่าถ้าเราให้คุณค่าและให้ความสำคัญกับ Application ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือ Facebook นะครับมันก็จะมีคุณค่านะครับและมีประโยชน์สำหรับเราเสมอนะครับและเราก็จะตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด นะครับผมแต่ถ้าเราไม่เห็นคุณประโยชน์ของมันนะครับไม่เห็นคุณค่าในมันนะครับเราก็จะไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันมากนักนะครับเพราะเราไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นคุณค่าอะไรในมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ย Facebook นะครับ ผมให้คุณค่าและให้ประโยชน์ในมันเพราะว่านะครับครั้งหนึ่งเนี่ย Facebook เนี่ยทำให้ผมมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนมาแล้ว นะครับไม่ได้อวดรวยนะครับผมแต่นี่คือเรื่องจริงผมจึงมีอุปกรณ์กล้องมากมายผมจึงมีงบที่จะซื้ออุปกรณ์กล้องมากมายนะครับเมื่อก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยจะเอาไปโพสต์ไปโชว์ในเว็บไหนแต่พอเพื่อนแนะนำบอกว่าให้ลองเปิด Facebook ดูสินะครับแล้วลองโพสต์งานลงไปบนโซเชียลดูลองโพสต์งานลงไปใน Facebook ดูนะครับจากนั้นนะครับก็เริ่มมีคนติดตามครับแล้วก็ เริ่มมีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสายเป็นช่างภาพนะครับแรกๆเนี่ยให้เริ่มจากการออกทริปก่อนเก็บผลงานนะครับเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นช่างภาพรับปริญญานะครับเป็นงานแรกแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นช่างภาพงานแต่งงานถ้ามี skill ที่มากขึ้นก็ขยับมาเป็นช่างภาพ wedding ก็ได้แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นช่างภาพแฟชั่นถ่ายในสตูดิโอทั้งนอกสตูดิโอนะครับหรือถ่ายแฟชั่นแนวคอนเซ็ปต์นะครับนี่แหละครับคือการเห็นคุณประโยชน์ของโซเชียลมีเดียผมจึงโพสต์อยู่ทุกวันนี้เพราะว่าผมให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ให้กับทุกคนนะครับเป็นความรู้เป็นแนวคิดนะครับให้กับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมในวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม